ขวากน้ำนั้นเป็นเพียงเครื่องทดสอบ อย่าไปยอมแพ้ แค่ขอให้เธออดทนไว้ ความฝัน ต้องไม่ปล่อยให้มันเลือนหายไป ไม่มีอะไรที่ไกลเกินฝัน จงมั่นใจ อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง
จังหวัดศรีสะเกษได้น้อมนำโครงการ To be number one เพื่อสนองพระปณิธาน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ To be number one โดยนายพัฒนา พุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ นำโครงการมาแก้ไขปัญหายาเสพติด และได้ขยายผลโครงการ สู่ระดับสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองหว้า ภายใต้การบริหารงานสถานศึกษา โดยนางสุจิตาภูมิภาค ได้แต่งตั้งคณะทำงาน และขับเคลื่อนกิจกรรมด้วยสามยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การรณรงค์ปลุกจิตสำนึก และสร้างกระแสนิยม ที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
อุปสรรคนานาไม่ช้าก็พ้นไป ถ้าหัวใจเธอแกร่ง เข้มแข็งพร้อมรับมือทุกอย่าง
ยุทธศาสตร์ที่สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ให้แก่เยาวชน
ได้ไปสักก่อน อย่าให้ใครมองว่าเราไม่เอาไหน อยากให้เขายอมรับ อยากให้เขาสนใจ พิสูจน์ด้วยตัวของเธอ
ยุทธศาสตร์ที่สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
นั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่
โรงเรียนบ้านหนองหว้า ได้ดำเนินการตามองค์ประกอบ สาม ก ซึ่งประกอบด้วย กรรมการ กองทุน และกิจกรรม กที่หนึ่ง กรรมการ โรงเรียนบ้านหนองหว้าได้จัดตั้งชมรม To be number one และศูนย์เพื่อนใจ To be number one และได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน จากสมาชิกชมรม ห้า คน เพื่อเป็นคณะทำงานดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ กที่สอง กองทุนโรงเรียนบ้านหนองหว้า ได้จัดตั้งกองทุนในชื่อ กองทุน To be number one โรงเรียนบ้านหนองหว้า โดยได้รับความร่วมมือจากคณะครู และนักเรียนที่เป็นสมาชิกชมรม To be number one ในการจัดตั้งกองทุนในครั้งนี้ กที่สาม กิจกรรม โรงเรียนบ้านหนองหว้าได้ดำเนินการกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่มีการจัดตั้งโครงการ To be number one ทั้งที่จัดภายในสถานศึกษา และเครือข่ายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น กิจกรรม ส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันยาเสพติดโลก การจัดแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียน ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และชุมชน กิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมดนตรี การทำบุญทางศาสนา ฟังเทศน์ การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ฝึกอาชีพหารายได้ โครงการ To be number one โรงเรียนบ้านหนองหว้า พร้อมที่จะดำเนินโครงการ เพื่อพัฒนาเยาวชน ให้เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด อย่างยั่งยืนและตลอดไปค่ะ
นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งบทเป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกองทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจคนฆ่าเด็กผู้หญิง